สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ครับบอยนำรถสุดหล่อแต่งเท่ๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันครับคันนี้จะเป็นรถ ฟอร์ด แรนเจอร์ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะครับราคาขายนะวันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวบอยพาไปชมครับว่าบอยแต่งอะไรบ้างนะครับลูกค้าเลือกชุดแต่งแบบไหนนะครับอ่า เริ่มจากตัวของด้านหน้ากันเลยนะครับตัวนี้นะครับไฟนะครับบอยทำการเปลี่ยนไฟให้ใหม่นะครับปกติเป็นไฟ multi-reflector ธรรมดานะครับตัวนี้ทำเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟวงแหวนแล้วก็จะมี blue eye นะครับก็คือไฟสีฟ้าๆเนี่ยอยู่ในลูกแก้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นครีบฉลามกับไฟวิ่งกลางวันนะครับเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้เปิดเป็นไฟเลี้ยวอยู่นะครับดังนั้นก็จะขึ้นเป็นแสงสีส้มนะครับผม แต่ถ้าเปิดปกติเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวนะครับส่วนกันชนหน้านะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดกันชนหน้าของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าความพิเศษของเขาคือเราทำการ wide body นะครับก็คือขยาย body ให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็เรียกว่าทำให้รถเรามีมิติที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะครับตัวชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมีไฟ หรี่นะครับสีขาวตัว C นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมเป็นติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับส่วนชุดด้านหน้านะครับตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคำว่า Ford นะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับอยู่ตรงกลางให้กับลูกค้าครับไฟ แอล อี ดี เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับผมส่วนตัวของกันชนนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพิ่มลูกเล่นมิติให้กับตัวของกันชนเรานะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับก็สามารถแจ้งกันได้นะครับว่าอยากเป็นทำเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับด้านข้างตรงนี้ก็ใส่ตัวคิ้วล้อมานะครับคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นคิ้วล้อที่มากับชุดของตัว wide body นะครับที่ลูกค้าสังเกตเนี่ยตัว body เนี่ยที่ถูกขยายใหญ่ขึ้นถ้าเทียบจากตรงไฟนะครับก็จะกว้างออกมาอีกประมาณสอง สองนิ้วได้นะครับผม แล้วก็ตัวของแก้มนะครับก็จะทำเป็น ช่องแบบนี้นะครับให้มีลูกเล่นนะครับมีมิตินะครับให้กับตัวรถของเรานะครับผม แล้วเราเรามาดูกันที่ล้อและยางนะครับผม ตัว ล้อเนี่ยจะเป็น ล้อแบบออฟโรดนะครับตัวนี้ออฟเซ็ตจะลบสี่สิบสี่นะครับผมตัวยางก็เป็นยาง มัดนะครับเรียกยางมัดนะครับขนาดก็สามสิบสามคูณสองจุดห้านะครับขนาดขอบยี่สิบนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าบอยทำการยกหน้าและหลังสามนิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของ ปีกนกแล้วก็ โช้คนะครับเป็นของ Profender นะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ลูกค้าเลือก request มานะครับอยากให้เราจัดทรงให้นะครับก็จัดให้ครับเรียกว่า หล่อๆเท่ๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็ใส่ตัวครอบนะครับที่เป็น มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีเส้นไฟหรี่ด้านล่างนะครับเป็นสีขาวอยู่นะครับผมแล้วก็พิเศษก็คือเวลาเราเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาส่องขึ้นรถนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างเองนะครับเราก็ติดในส่วนของเบ้ากรองมือเปิดนะครับฟิล์มเซรามิกนะครับแล้วก็กันสาด สี่ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ด้านท้ายเนี่ยใส่บริษัทตรงของ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทรงแขนยาวนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยก็ติดสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ ก็ไม่ดู เยอะจนเกินไปนะครับ เรียกว่าเหมาะกับตัวรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟท้ายทรงปีกนกนะครับ แล้วก็ ตัวข้างหลังเนี่ยก็ขยาย body เหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้รถมีมิติที่ว่าดูจากด้านหลังก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวของฝาท้ายเองนะครับ ก็จะใส่ตัวแผ่นปิดฝาท้ายนะครับจะมีคำว่า Ford นะครับ เป็นตัวสีดำเงานะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ว่าเรียกว่ากำลังฮิตมากๆสำหรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัวกันชนหลังเหล็กนะครับ ก็ถูกใส่เป็นกันชนหลังเหล็กของ ที ที เอ็น นะครับ Hyper Sport นะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นกันชนหลังที่จะเข้าพอดีกับตัวของชุด Wide Body นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟถอยนะครับสองฝั่งนะครับ เป็นสีขาว แอล อี ดี นะครับผม ก็เดี๋ยวบอยพาไปชมด้านในกันต่อนะครับ ว่าด้านในตัวนี้นะครับจะเพิ่ม ในส่วนของ อุปกรณ์ อะไรบ้างนะครับ ตัวของด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับบอยทำเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับเบาะหนังก็เดินตะเข็บเป็นตะเข็บคู่นะครับ สีแดงเนาะตัวเบาะก็เรียกว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ส่วนตัวของหน้า หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Android นะครับ ตัวนี้บอยเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ก็เป็นหน้าจอ Android เพื่อที่จะ สามารถดู Netflix Google Map นะครับ หรือว่า Entertainment ต่างๆนะครับ ดู YouTube ก็ได้นะครับ ก็เรียกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะแต่งรถอยากจะออกรถ Ford นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับ เบอร์บอยครับ ก็เช่นเดิมครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ บอยก็ sirimongkol นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บอยขอลาลูกค้าทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าอยากชมคลิป อยากดูแนวทางการแต่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมในช่องของบอยได้นะครับ ก็จะมีรถให้แต่งมากมายเลยนะครับ ที่ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ